วันนี้ไปเซเว่นแล้วตกใจมาก เจอ Choco bi อันเนี้ยราคาแค่ยี่สิบห้าบาท แต่ว่า ถ้าว่าแล้วดูไปดูมาแล้วมันไม่ใช่ Choco bi
เออมันคือ
อะไรสักอย่าง
ยี่ห้อบิก้านี่
เออ
โอ้เหมือนมากเลย
ใช่ แต่ดูตรงนี้ก็รู้แล้วมันไม่ได้เขียนว่า Choco bi อะ
เอ้าก็ตอนสมมติเขาตั้งหันหน้าอย่างนี้นะโอ้ยนี่มันชินจังมีภาษาญี่ปุ่นเลย
ฮะ
มีอะไรน่ะบันไดด้วย มีไหนเนาะ
ภาษาไทยเนี่ย
นี่ไงยี่ห้อมันน่ะ อะไรอ่ะเนี่ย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 ใช่ไหมเฮ้ยแต่ราคานี้มันก็โอเคนะโอเคไหม
โอเค มันก็น่าจะคล้ายๆกันอยู่แหละ
ไหนลองแกะดูดิ
เออ
กล่องมันเหมือนมากเลยนะ
เออ ตอนแรกหนูก็ตกใจอ่ะ นึกว่าเจอ Choco bi ของแท้
โหถ้ามันมาขายถึงนี่ในราคายี่สิบห้าบาทได้แล้วก็สุดยอด
เอออืม
มันมีอะไรอะแจกฟรีสติกเกอร์ด้วย pop-up สติกเกอร์สองชิ้นนั่นไงของแถม
นี่ไงของ <laughs>
เดี๋ยวดูดิอ๋อเป็นชินจังโมเดลตัวต่อ
มันเป็นอะไรนะ
อันนี้มาซาโอะคุงกับชินจัง
นี่ของแถม
อืมของแถม
มีสามอย่าง
อืม
ขนมเหมือนมากเลยอะตอนนั้นหนูแกะ มันก็เป็นซองสีเงินเงิน
ก็แบบเนี้ยนะแล้วข้างในล่ะอ่ะชิมดูสิมันจะเหมือนจริงไหม
เล็กเกิน แกะยาก
อ่าก็ดีนะขนมอย่างนี้เด็กจะได้แกะเองไม่ได้
นี่
อ่ะชิมเหมือนไหม
นิดหน่อย แต่มันเหมือนขนมข้าวโพดอบกรอบทั่วไปมากกว่า
อืมรสชาติถ้าช็อกโกบีของแท้อันนี้จะให้
ช็อก ช็อกโกบีสีมันจะเข้มกว่านี้
ให้กี่ดาวไหนดูดิ
สามดาว
สามดาวแก้ขัดได้นะสามดาว
ก็พอใช้ได้อยู่
โอเค
ขอแกะของแถมก่อนนะ
สามดาว
เต็มสุดห้าดาว
สุธาดาได้สามดาวค่ะ โอ้ยช่วงนี้นะโควิดค่าไฟแพงแพง เด็กๆอยู่บ้าน ก็ประหยัดไฟให้คุณพ่อคุณแม่ถ้ามันไม่ร้อนมากเกินไปก็เปิดพัดลมก็พอ
ก็มีคนชอบเปิดแอร์อะคนคนหนึ่งอะเอะอะก็บอกว่าร้อน
อ้าว มีคนแก่ชอบเปิดแอร์ใช่ไหม
ใช่
คนแก่ๆหัวงอกๆใช่ไหม
ใช่
โอ้ยใครไม่รู้จำหน้าไม่ได้ อันนี้ก็เอาไปวางตกแต่งได้ตามโต๊ะของเด็กๆนะ ส่วนอันนี้เป็นสติกเกอร์
ใช่
pop-up สาม ดี มันยังไง มันแค่นูนๆออกมาใช่ไหม
น่าจะ
ขอจับหน่อยดิ อ่าใช่ค่ะ มันแค่นูนๆออกมา นี่ นี่
มันแกะแบบนี้ นี่ นี่
อืม โอเค ใครสนใจก็ลองไปซื้อไปหากันได้
ถูกด้วย
ตรงนี้เขาบอกว่าบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ไปพี่พลอย พาหมาไปวิ่งได้แล้ว หมดเวลา
บายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ